ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมฟังทุกทีรู้ว่า
อรุณสวัสดิ์ครับคุณจี
ขอบคุณค่ะ ว่าแต่คุณอยากทานอะไรเป็นพิเศษปะคะ เดี๋ยวจีจะได้ออกไปซื้อแล้วก็อุทิศไปให้
ผมไม่หิวแล้วครับ ผมอยากให้คุณอยู่บ้านแล้วก็ นั่งคุยกันมากกว่าครับ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวจีขอตัวไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาคุยด้วยนะคะ
คุณจีครับ ผมรักคุณครับ
ฉันก็ รักคุณค่ะ
นี่ แกอย่าบอกนะว่า แกกับ Khun Phee เป็นแฟนกันน่ะ
คือฉันกับ Khun Phee รักกันน่ะ
ฉันว่าแล้ว
ว่าแล้วนี่แกรู้แล้วแกไม่บอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้รู้ฉันก็แค่สงสัยอะเห็นมันคุยกันทีไรอมยิ้มไปคุยกันไปทุกทีเลย
ฉันไม่ได้จะขัดขวางความรักของแกนะจีแต่ว่า คนนึงเป็นคน อีกคนนึงเป็นผีเนี่ย จะอยู่กันยังไงวะ
ก็อยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ อยู่กันไปจนกว่าฉันจะตายไง แล้วพอตายวิญญาณของฉันก็จะได้ไปอยู่กับ Khun Phee
เฮ้ย โรแมนติกมากเลยอะ ว่าแต่ มันไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ อย่างเช่น ทำให้ Khun Phee กลายเป็นคนน่ะ
ทำให้ผีกลายเป็นคนได้เนี่ยป่าเนี้ยคนตายก็ฟื้นขึ้นมาเต็มโลกแล้วดิทำไม่ได้หรอกนะ
ทำได้ครับ
นี่จริงดิครับพ่อหมอ
วิชาเนี่ย ชื่อว่าวิชาประจุวิญญาณ มีขั้นตอนในการทำพิธียุ่งยากมากก็เลยไม่ค่อยมีคนทำนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ย วิญญาณดวงที่โดนประจุจะสลายไปทันทีครับ
เฮ้ย งั้นไม่เอาดีกว่าค่ะ เราอยู่ของเราแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่านะ อย่าเสี่ยงเลย
แต่ผมอยากเสี่ยงครับ ผมอยากลองเป็นคนอีกครั้ง เพื่อจะได้อยู่กับคุณ
แต่ว่า ถ้าพิธีไม่สำเร็จเนี่ย วิญญาณของคุณก็จะสลาย เราสองคนก็จะ ไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันอีกเลยนะคะ
จีครับ คุณเชื่อมั่นในพลังของความรักไหม
เชื่อค่ะ
เขาถามจี
เชื่อค่ะ
มันเชื่อเถอะครับว่าความรักของเราเนี่ยมันมีพลังมากพอที่จะทำให้ผมกลับมาเป็นคนได้ครับ
ก็ถ้าคุณเชื่อมั่นในความรัก จนยอมเอาวิญญาณของตัวเองเข้ามาเสี่ยง ฉันเองก็จะเชื่อค่ะ แล้วก็ จะเสี่ยงไปกับคุณด้วย
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
พวกคุณก็แค่หาร่างคนตายมา แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาของมาทำพิธีเอาวิญญาณของคุณด็อกเตอร์เนี่ยประจุลงไปเองครับ
คุณด็อกเตอร์เพิ่งตายไปไม่นาน ตำรวจอาจจะเก็บศพไว้ที่โรงพยาบาลหรือไม่ก็มูลนิธินะคะ
งั้นเข้าเน็ตหาข้อมูลณบัดนาวเลย
คุณด็อกเตอร์ครับ
ผียังอยู่ได้เลย
ผมจะทำพิธีให้สำเร็จ จะทำให้คุณกลับมาเป็นคนให้ได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ป้าน้อยครับ คุณพัดยังหลับสนิทอยู่เลย หูเพี้ยนหรือเปล่าที่ได้ยินคุณพัดร้อง
ประสิทธิ์
จะ เรียกชื่ออีกแล้วกลัวจำชื่อไม่ได้ไง
นี่อย่าพูดมากปากมากจริงเราอะ ไปช่วยนกปั้นบัวลอยจะได้เสร็จเร็วๆจะได้ไปเฝ้าคุณพัดเดี๋ยวตื่นมาก็ไม่เห็นใครจะงอแงไป
ครับ
ล้างมือก่อนได้ล่ะ
อุ๊ย งั้นเดี๋ยวน้องไปเฝ้าให้นะคะจะได้ไม่ต้องห่วงว่าคุณพัดจะตื่นเมื่อไหร่
ไม่ต้องหาเรื่องโอ้
ให้มันอู้ไปนะครับป้าเดี๋ยวผมจะได้ฟ้องคุณอนุให้ไล่มันออก โอ้โห นี่มือหรือขาหน้าเลย
มือ
ช่วยพัดด้วย พอง
ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับไหนลงข่าวเรื่องคุณเลยอ่ะ
ผมตายในซอยนี้ ตำรวจที่ทำคดีผมก็น่าจะรู้ว่าศพผมอยู่ที่ไหนนะครับ
เฮ้ย นี่ มีโรงพยาบาลประกาศว่าเก็บศพชายไร้ญาติเอาไว้ถ้าสงสัยว่าเป็นญาติก็ให้ไปดูได้ เฮ้ย
เฮ้ย
คุณเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจู่ๆผมก็รู้สึก เจ็บไปทั้งตัวเลยครับ โอ้ ช่วยพัดด้วย โอ้ เฮ้ย นี่มันเสียงตาพัดเรียกให้ช่วยนี่
คุณพัด หรือว่าคุณพัดจะเป็นอะไรอะคะ
ผมต้องไปหาตาพัดแล้วนะ แต่ต้องมีคน ช่วยไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขตให้ผมผ่านทางด้วยครับ คุณจีช่วยพาผมไปที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
จี คุณพัดคือใครหรอ
คุณพัดเป็นน้องชายของคุณพงษ์เอาไว้เดี๋ยวฉันกลับมาเล่าให้ฟังนะ ไหวไหมคะ
ครับ หน้าคุ้นๆ จอดตรงนี้ทำไมอ่ะ ช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย
คุณจิรินหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละที่ฆ่าผม
กลับไปซะ และอย่ามายุ่งกับบ้านหลังนี้อีกไม่งั้นฉันจะฆ่าแก ไป
จีครับรีบกลับไปก่อนครับก่อนที่มันทำอะไรคุณ เร็วครับเร็ว
โอ๊ยนี่ เฮ้ยนั่นน่ะมันฆ่าคุณแล้วแถมยังมาขู่ฉันไม่ให้มาบ้านคุณอีก นี่ มันเป็นใครอ่ะ
มันเป็นคนขับรถแท็กซี่ครับที่ ขับรถรับผมมาจากสนามบินอะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันฆ่าผมเพื่อชิงทรัพย์นะ แต่พอผมเห็นมันขู่คุณแบบเนี้ยและแถมยืนอยู่หน้าบ้านผมอะ ผมเลยมั่นใจเลยว่ามันต้องไม่ใช่คนขับรถแท็กซี่ธรรมดาที่ฆ่าผมเพื่อเอาเงินแน่ๆครับ
จากที่คุณเล่าเนี่ยฉันว่าต้องมีคนจ้างมันแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วคนคนนั้นน่ะก็ต้องคิดมุ่งร้ายกับครอบครัวผมด้วยถึงได้จ้างให้ฆ่าผมและแถมจ้างให้มายืนเฝ้าอยู่หน้าบ้านแบบเนี้ย
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าใครเนี่ยเป็นคนจ้างมันมา
ไม่รู้ครับคือครอบครัวผมอะไม่เคยมีศัตรูเลยครับ
นี่ มันฆ่าคุณแล้ว แล้วมันก็ยังมาเฝ้าหน้าบ้านแบบนี้ หรือว่า มันอยากจะฆ่าคุณพัดอีกคนนะคะ
เฮ้ย อย่างนี้ตาพัดก็ต้องตกอยู่ในอันตรายสิ คุณจีครับเพื่อความปลอดภัยของคุณคุณรีบกลับบ้านไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปเตือนคนในบ้านว่ามีคนต้องการฆ่าตาพัดครับ
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวพอฉันกลับถึงบ้านเนี่ยฉันจะรีบบอกให้ท่านลุงเนี่ยมารับคุณกลับบ้านนะคะ ใช่ค่ะ คนนี้เขาชื่อว่าดร.ดิษพงศ์สุรวัฒน์ค่ะ นี่คุณก็รู้จักเขาเหมือนกันเหรอคะ